บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนี้ครูเอ็มจะสั่งงานชิ้นที่สี่ลูกนะของม.สาม นะครับครูตั้งหัวข้อไว้ว่าภาพลวงตานะครับดูตัวอย่างที่ครูเอ็มทำให้ให้ทำนะภาพลวงตาก็หมายถึงภาพที่มันหลอกล่อสายตาเราให้เราเนี่ยสามารถมองออกมาเป็นมิติต่างๆนะครับนะอันนี้ครูก็ทำเป็นรูปมือนะครับโดยเขียนเค้าโครงเอาไว้ให้ให้ลูกดูนะครับลูกจะรับงานชิ้นนี้จะระบายสีก็ได้หรือไม่ก็ทำเป็นขาวดำก็ได้นะครับอันนี้ครูเอ็มไม่ได้ได้มาจากมือตัวเองก็เขียนเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่นี้ถ้าไม่ชอบเหมือนของครูเนี่ยลูกหาเพิ่มเติมใน Google นะครับอันนี้ครูเอ็มทำไว้คร่าวๆเนาะลูกจะสังเกตว่าที่ครูขีดเส้นเอาไว้เนี่ยนะครับเพื่อให้ให้มันมีความรวดเร็วในการสอนนะครับของครูครูขีดเส้นตรงเอาไว้นะครับพออันนี้ครูทับมาจากมือนี้ พอมาเส้นตรงตรงนี้พอมาที่รูปมือเนี่ยลูกที่รูปมือนั้นครูก็มาทำให้มันเป็นเส้นโค้งนะครับเพื่อที่จะให้มันให้มันเข้ากันให้มันให้มันหลอกสายตาเราอันนี้ครูมาทำเป็นเส้นโค้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูเขียนมือให้มันชัดก่อน นี่คือขอบเขตของของนิ้ว ของนิ้ว โอเคพอมาถึงนิ้วเราเนี่ยเราก็ใส่เป็นเส้นโค้งแทนนะครับ แต่ที่ background มันก็ให้มันเป็นเส้นตรงเอาไว้นะเพื่อที่จะทำให้มันมันเกิดเป็นบุ๋มเป็นหลุมขึ้นมาอะไรแบบนี้เนี่ย ครูขออนุญาตขีดแบบเร็วๆนะลูกเพื่อมันให้มันไวในการสอน โอเค ที่หัวใจมันก็โค้งดูเส้นนะไอ้เส้นมันต่อเส้นน่ะนะครับแล้วมันจะ มันจะ สวยไปเองอะไรประมาณเนี้ย นะ ทีนี้ครูก็ ต่อต่อด้วยเส้นอีกก็ขีดไปนะครับส่วนที่มันเป็นเส้นตรงก็ขีดให้มันตรงลูก อันงานเนี่ยเอาแต่เส้นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากจะระบายสีนะครับแต่ครูตั้งหัวข้อไว้ว่า ภาพลวงตานะครับโดยเอาเส้นหรือว่ารูปร่างรูปทรงเนี่ยมาสร้างเป็นงานศิลปะนะครับทำให้มันเกิดเป็นมิติ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยครูก็ copy ภาพมาจาก Google นะลูกอาจจะทำตามในนั้นเลยก็ได้นะครับตามที่ครูให้ไปก็ได้หรือไม่อาจจะทำตามของครูก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้เขาก็พูดถึงเรื่องการเอาเส้นสองเส้นมาสร้างเป็นผลงานคือเส้นโค้งกับเส้นเส้น เส้นนอน ไอ้ที่มือตรงนั้นมันโค้งไปแล้วนะครับตรงนี้มันก็โค้งไป อันนี้ครูก็ทำให้มัน โค้งทีเดียวเลยนะครับเพื่อให้มันมันมันเข้าใจง่ายๆว่าที่มาที่ไปของเส้นเนี่ยลูกจะสังเกตว่าเส้นนี้กับเส้นนี้มันต่อกันนะครับ ที่มือนั้นลูกทามันโค้งนะครับแล้วมันจะ หลอกสายตาเราเอง ที่หัวใจมันก็ก็โค้ง โอเคเข้าๆอย่างนี้นะครับหรือว่าลูกอาจจะระบายสีมันสลับกันนะระบายที่ที่รูปทรงนะครับ ระบายดำอันหนึ่งเว้นอันหนึ่ง เนี่ย สลับกันไปนะแล้วมันจะเกิดมาเป็นมิติขึ้นมาเอง อะไรปะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะระบายไป ระบายอันหนึ่งนะครับถ้าข้างบนมันมันมันดำลูกก็ทำให้มันดำหมดเลย แล้วก็สลับกันไป นะครับแล้วมันก็เป็นมิติขึ้นมา ครูรีบไปนะเอาอธิบายเราดูเป็นคร่าวๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยครูจะเอาวิดีโอที่มันอยู่ใน YouTube อยู่แล้วนะครับที่เป็นเรื่องนี้นะครับได้ลูกดูเป็นตัวอย่างเพื่อทำแนวเป็นแนวทางในการเรียนรู้ของเรา อะไรประมาณนี้ อันนี้คุยรีบขีดเร็วๆ เพื่อได้จะทำตัวอย่างหลายๆตัวอย่างให้เราดูนะครับอันนี้เป็นได้แล้วอันที่หนึ่ง อันที่สองดูอันอันที่สองอันที่สองเนี่ยกูใช้จุดนำสายตาคืออันนี้จากจุดนี้นี่ที่มันดับบิดบีอยู่นี่นะครับแล้วก็ใช้วงกลมฟั่มกับหงายที่มันมาประสานกันนะอันนี้ครูก็ลงน้ำหนักไว้คร่าวๆเพื่อที่จะมาตกแต่งใส่เงาทีหลังอันนี้เป็นเป็นอ่าวงอ่าเป็นเส้นโค้งที่มัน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 ยังไงดีมันฟั่มก็แล้วกันอันนี้มันหายลูกนะครับ ถ้าตามมือครูนะอันนี้มันฟั่ม อันนี้มันหาย คว่ำลงแล้วก็หายขึ้น คว่ำลงแล้วก็หายขึ้นนะครับอันนี้ก็แบบนี้ก็สามารถที่จะสร้างให้เป็นมิติได้เหมือนกัน อะไรแบบนี้นะครับ อ่าเราจะระบายเราระบายสีเนี่ย อันนึงช่องหนึ่งก็ระบายสีอันนึงอีกอันนึงเว้นเอาไว้ลูกเนี่ยนี่เว้นเอาไว้ก็ระบายสีเว้นเอาไว้ระบายสีอันนี้ก็ลงเว้นเอาไว้อีกนะครับแล้วก็มาระบายสีอันนี้ ลูกจะทำขาวดำก็ได้หรือว่าถ้ามีสีก็ทำกับสีก็ได้แล้วแต่เรานะแล้วแต่เราครูก็พิจารณาจากความสวยงามเป็นที่ตั้ง เอาหารูปแบบที่เราทำได้ ไม่ต้องทำตามเพื่อนเขานะครับไม่ต้องไปสนใจเพื่อนเขาว่าเพื่อนเขาจะทำสวยหรือทำโหลนะครับเอาที่เราทำได้ อันนี้ครูก็ระบายมาอันนี้ครูก็ระบาย ครูขออนุญาตระบายเร็วๆเพื่อให้มัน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 ไปเร็วถูก นะครับแล้วก็มาลบแสงเอาทีหลัง นี่ก็ระบาย เนี่ยนะครับแล้วก็ทีนี้ครูก็มา มาดึงเส้นมันทีหลังอันนี้ดึงเส้นให้ดูเป็นคร่าวๆว่าอ่านี่มันเป็นเส้นนี้ อันนี้ก็เรียกว่าจุดนำสายตาลูก นะครับแล้วก็เส้นทุกเส้นเนี่ยมาหาวิ่งมาจุดนี้นะครับ ที่ครู ทำให้ดูเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นักเดี๋ยวครูมา YouTube ให้แล้วลูกไปดูใน YouTube อีกทีหนึ่งว่าเขาทำอย่างไรนะครับ ก็เหมือนเดิมลูกตรงนี้ก็เว้น ก็ขอโทษอันนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ก็หาย อันนี้ฟอร์ม แล้วก็หาย ฟอร์ม หายฟอร์ม หาย ฟอร์ม หาย ฟอร์มมันแล้วก็หายขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็หายขึ้นฟอร์มมันหายขึ้นฟอร์มมัน หายขึ้นอันนี้ฝั่งนี้ก็ระบายสีเหมือนเดิม เดี๋ยวครูจะมาเก็บตรงอีกทีนึง ดูขอบเขตของมันนะครับแล้วก็หายขึ้นแล้วก็เอาขอโทษอันนี้ฟอร์มอันนี้ก็หาย ตรงนี้ก็ระบาย อันนี้ฟอร์มอันนี้ก็ระบาย อันนี้ก็หาย ระบายแล้วมันวิ่งไปนี่นะครับคุยไม่เขียนให้ละเอียดเท่าไหร่นะแต่ว่าอยากจะอธิบายหลายๆหลายๆแบบให้เราดูนะครับอีกแบบอีกแบบหนึ่งก็เป็นตัวอักษรลูกนะครับเป็นตัวอักษรอันนี้อันนี้ก็เขาเรียกเป็นภาพลวงตาเหมือนกันนะครับเพื่อเราที่จะเพิ่มมิติคล้ายๆเหมือนกับงานชิ้นเก่าที่คุยให้เราทำในเทอมที่แล้วนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับที่ใช้จุด วี พี อ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นฟอนต์ตัวอักษรนะครับครูเขียนคำว่า love ยกตัวอย่างให้เราดูนะครับ อะไรประมาณนี้เนี่ย มันก็เป็นมิติได้เหมือนกันคืออะไรก็ได้ที่เราสามารถเอามาสร้างเป็นงานศิลปะเป็นภาพลวงตาได้มองแล้วมันมีมิติลึกอ่าใกล้ไกลมีมิติมีความกว้างความหนาของมันหรือว่าความยาวของมันอะไรประมาณนี้เลย โอเค อันนี้ครูก็ระบายเป็นเงาของตัว E นะครับนี่เงาของมัน อันนี้ก็เงาของมันเนี่ยลูกก็สามารถมองแล้วว่ามันเกิดเป็นมิติอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้ที่ผมทำเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะต้องการเสริมนิดหน่อยว่าเออมันเป็นเงาตกทอดของมันอะไรแบบนี้ อันนี้ลูกจะใส่ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ สิ่งที่ครูต้องการคือ คืออยากให้มันเป็นภาพลวงตาที่เราทำงานส่งครูอะไรประมาณนี้ เงาเนี่ยเวลามันระบายไปเนี่ยไปทางไหนว่ามันไปทางนั้นสักทางหมด โอเคประมาณนี้เนาะอันนี้ตัวอย่างอันที่สาม อันที่สี่อันที่สี่ครูก็เริ่มจากจุดนำสายตานี้เหมือนเดิมนะครับโดยลากเส้นสี่เส้นนะคือเส้นนี้ นะแล้วก็เส้นนี้ ครับแล้วก็สับเปลี่ยนกันไป อันนี้ก็มันผิวไหวหน่อยนึง อันนี้ครูระบายแล้วครูก็ครูก็มาระบายอันนี้ต่อ นะสับเปลี่ยนกันไปอันนี้ก็เป็นอันนี้อันนี้ครูก็มาระบายอันนี้นะครับ สลับกันไปดู อันนี้ระบายแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องระบายหรอก นะครับมาระบายอันนี้ มาระบายอันนี้แทน โอเค นี่ก็ไม่ต้องระบายมาระบายอันนี้แทน ประมาณนี้ลูก ผมระบายอันนี้นะครับครูขออนุญาตไม่เขียนรายละเอียดมากนักนะแต่ว่าเพียงสาธิตให้เราดูว่าเวลาทำภาพลวงตาเนี่ยทำอย่างไรอะไรประมาณนี้ เนี่ยเราก็สลับกันไปนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดนะครับถ้าไม่มีกระดาษ เอ สาม ครูอยากทำลงในกระดาษ เอ สาม นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆนะก็ทำในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ลูก ไม่ต้องไปซื้อนะครับ มีอะไรก็ทำกับอันนั้น ครูขออนุญาตไปเร็วๆเนาะเอาครูจบขอจบไปแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ลูกนะแล้วก็มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มันสร้างเป็นมิติได้เหมือนกัน คือทฤษฎีของมันจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราพาไปวาดภาพวิวทิวทัศน์นั้นนะครับอันนี้ครูไว้สอนตอนม .หก นะครับอันนี้ก็เป็น วี พี ทฤษฎีมันลูก วี พี ครับ อันนี้ก็เป็นถนนอันนี้ก็เป็นถนนอันนี้ก็เป็นเสาไฟ อันนี้ก็เป็นเสาไฟเวลาเป็นทฤษฎีมันเนี่ย เสาไฟเนี่ย ความสูงมันเวลาเราขีดเส้นอ้างอิงเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยแต่ว่ามันมีระยะใกล้ไกลของมันเนี่ยนะครับที่เราสามารถมองไปเป็นมิติอะไรเราเนี่ยนะครับหรือว่าจะวาดเป็นเป็นภาพจริงก็ได้นะ ห <coughs> รือว่าไม่ว่าไม่วาดอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่เราสมมุติว่าครูใส่ต้นไม้ต้นไม้ที่มันอยู่ไกลเนี่ยมันมันก็อ่ามันก็เล็กๆไปที่ใกล้ๆหน่อยนึงมันก็โตมาเรื่อยๆ ไอ้ที่มันอยู่หน้าใกล้ตาเราเนี่ยก็เบิ่มเทิมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อืมอะไรประมาณนี้ถ้าเราใส่เส้นเหลืองครูสมมุตินะถ้าใส่เส้นเหลืองก็นุ่นมันมามันมามันมาบานมาเส้นเหลืองที่อยู่ใกล้เราเนี่ยก็เส้นเบิ่มเทิม เส้นเหลืองที่มัน ขนาดกลางมันก็ขนาดกลางนะครับ ไอ้ที่มันอยู่ไกลๆไปมันก็ค่อยเล็กลงบีบเล็กลงไปเรื่อยๆอะไรปะเนี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นภูเขาสมมตินะนี่ใส่ภูเขา ครับอันนี้ก็ไปเขียนใส่เป็นเฉียงหน้าเฉียงหน้า โอเค อ่านี่ ประมาณนั้นลูกนี่คือทฤษฎีของมันนะครับส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวคุยไว้ส่งภาพตัวอย่างให้เราดูเนาะ เนี่ยประมาณนี้ลูก ประมาณเนี้ยครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเป็นภาพลวงตา ครูขอจบวิดีโอแค่นี้นะแล้วก็ม.สาม ปีนี้รีบเคลียร์งานส่งครูด่วนๆเลยนะครับครูรีบสรุปเกรดแล้วก็ส่งเกรดให้ทางฝ่ายวิชาการเขาลูกวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์